ที่ส่องระยะประมาณสามกิโลนะครับ กล้องดูดาว กล้องดูนก กล้องส่องเป้าตัวนี้นะครับ ตึกนู้นไกลๆนู่นเลยนะครับผมไกลมากนะครับ กล้องดูดาวดูนกตัวนี้นะฮะได้ถึงสิบกิโลเมตรนะครับผมให้ดูนะฮะ ของ Visionking นะครับรุ่น เจ็ดสิบห้า เท่านะครับนี่นะฮะหน้าเลนส์เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับแท้ Visionking นะฮะได้ถึงสิบกิโลนะครับ ส่องนกดูดาวส่องเป้ายิงปืนได้หมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมนะครับผม วันนี้นะฮะ มารีวิวกล้องดูดาวกล้องดูนกนะฮะ หรือบางคนก็เอาไปใช้ในงานกล้องส่องเป้าใช้งานในการก่อสร้างงานโยธานะครับแล้วก็พวกยิงปืนทั้งหลายเวลาดูเป้ายิงปืนนะครับตัวเนี้ย ดีมากๆเลยระยะสิบกิโลนะ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบเมตรสามสิบเมตรได้สบายๆนะครับยันนู่นอ่ะสิบกิโลเมตรโคตรไกลเลยนะครับไกลกว่ากล้องส่องทางไกลคนละเรื่องเลยนะครับ บอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับ ไอ้เป็นปกติอยู่แล้วนะจะมีฝาครอบเลนส์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์คู่มือมีนะอยู่ในกล่องนะครับกระเป๋านะฮะกระเป๋าที่แถมฟรีนะครับให้ดูก่อน นี่นะครับหิ้วได้นะครับกระเป๋านี้หิ้วได้นะครับดูข้างในนะครับ มีช่องใส่พร้อมนะครับ เห็นไหมครับช่องก็จะกั้นไว้เลยนะครับใส่อะไรบ้างนะครับเพราะว่ากล้องดูดาวดูนกตัวเนี้ยมันถอดได้นะครับ ข้างในบุฟองน้ำนุ่มมากนะครับของดีนะฮะของแท้ Visionking นะฮะเบิกร้านปืนวังบูรพานะครับ เดี๋ยวให้ดูในแนวใกล้ๆก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ น้ำหนักเบานะครับผมว่ามันประมาณกิโลเดียวนะครับไม่หนักไม่หนัก ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ดีนะครับกระจกใสระดับเทียบเท่า เอช ดี นะครับ ซูมไกลนะครับซูมไกลนะฮะ ขาตั้งมีแถมนะฮะถอดได้นะครับขาตั้งตัวเนี้ย ถอดจากกันได้นะครับแล้วแค่ไขตัวนี้ออกมาก็ถอดตัวนี้แยกออกจากกันพับเก็บได้นะครับ นี่นะฮะพับเก็บก็ได้นะครับกางออกก็ได้นะฮะ ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ พับได้กางได้นะครับ แล้วก็เวลาเราตั้งไปเนี่ย ได้ตำแหน่งแล้ว ตัวเนี้ย เป็นตัวประคองเวลาจะดูขึ้นดูลงซ้ายขวาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะเรียกแง่งขิงก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ของ Vision King แท้นะครับ นี่ ซูมตั้งแต่ ยี่สิบห้า เท่า จนถึง เจ็ดสิบห้า เท่า หน้าเลนส์รวมกรอบ เจ็ดสิบมิลลิเมตร หน้าเลนส์ใหญ่ชัดเจนมากๆนะครับ ซูมนี่ระยะหนึ่งเอ่อที่ผมลองทดสอบหน้าคลิปน่ะสามกิโลเมตรนะ แต่มันได้ถึง สิบ กิโลขึ้นนะครับ สิบ กิโลขึ้น ลาส่องวิวไกลๆเนี่ยสบายเลยนะครับ ของแท้นะครับ งานตัวจริงเนียนมากๆ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ทีนี้ ลูกเล่น ใช้ภาษาชาวบ้านคือโคตรง่ายเลยเนี่ยตัวซูมเห็นไหมฮะหมุนซูมตรงนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ยี่สิบห้าเท่า ห้าสิบเท่าเจ็ดสิบห้าเท่าเห็นไหมครับ จะมีเลขบอกหมดเลยเนี่ยตัวซูมนะเอาซูมใกล้ซูมไกลก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สำคัญคือตัวปรับหลาให้ภาพชัด นะครับพอเราซูมแล้วนะฮะปรับหลาตัวนี้ให้ภาพชัดก็ใช้ได้ แค่นี้เองเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ จะเอาไปส่องนกดูดวงจันทร์นี่ดูดวงจันทร์เห็นผิวดวงจันทร์เลยนะส่องนกดูดาวนะฮะดูวิวทิวทัศน์ต่างๆ ระยะใกล้ระยะไกลได้สบายย้ำว่า สิบ กิโลขึ้นสบายสบาย ส่วนท่านที่ สายล่าต่างๆ เอาไปส่องเป้านะฮะยิงเป้ายิงปืน อันเนี้ยส่วนใหญ่สนามยิงปืนจะใช้แบบนี้กันนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะเดี๋ยวลงราคาไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ